โทรศัพท์พี่บางมองไม่เห็นใช่ไหม
<laughs>
ลองเสยๆลองสะบัดผมพี่บาง เห็นไหม อันนี้ก็คือแค่เป่าแห้ง เห็นไหม พี่บัง
เออมองเห็นอยู่นะ
เห็นไหม
อืม
นะแค่เป่าแห้ง อย่างที่พี่บอกว่ายืดเสร็จพี่สระให้เลย ก็คือเนี้ยสระแล้วก็เป่ากระจุยกระจายให้เห็นทรงเลยว่า ออกมาปุ๊บจะได้ทรงแบบนี้ เท่ากับว่าถ้าสมมติเราไปปล่อยแห้งเองหรือเป่าแห้งเองนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย ไม่ได้เซตอะไรเลยนะ เสยทีเดียว ก็คือสวย ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าอยากให้เหมือนเขาดูมีลอนนะคะ เราจับมาข้างหน้า
แล้วก็วน
หมุนเข้าหาหน้าตัวเองทั้งสองข้าง ได้เหมือนกัน อ่า ตัวที่พี่ใส่เป็นเซรั่ม Argan Oil นะคะ เขาจะช่วยบำรุงเส้นผมแล้วก็ทำให้ volume อยู่ได้นาน อย่างที่พี่บอกว่าถ้าโคนผมเรายาวมาในระดับเนี้ยประมาณ หก เดือน ฟูแล้วต้องพึ่งเครื่องหนีบ เราสามารถมายืดแค่เฉพาะโคนได้ งานยืดที่ร้านพี่เป็นงานยืดโคนตรงธรรมชาติ ดูตรงแบบ ตั้งแต่เกิดที่มันไม่เหมือนแบบตรงแบบทื่อเนาะ
อืมได้ค่ะ
ปกติถ้าทั่วไป น้ำยายืดเมื่อก่อนอาจจะแบบตรงแล้วดูทื่อ แต่อันนี้คือตรงแบบตรงสวยตรงธรรมชาติ หนึ่งอาทิตย์แรกนะคะหลีกเลี่ยงยาสระผมสูตรเย็นสูตรขจัดรังแคสระว่ายน้ำน้ำทะเล อันนี้ยังเด้งไม่เต็มที่ เพราะว่าเขายังแห้งไม่สนิท เดี๋ยวเขาจะแห้งสนิทกว่านี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่จะขอถ่ายรูปเนาะ
ได้ค่ะ
ลองดมผมดูได้นะคะผมไม่เหม็นนะ
แค่หนูอยู่ตรงนี้หนูก็ได้กินแล้ว <chuckles> ใช่หอมค่ะ
อ่า เป็นเหมือนแบบมาบำรุงอารมณ์เหมือนมาบำรุงผม ที่ไม่พูดด้วยเพราะว่าคุยกับผมอยู่นะคะ
ค่ะ
พี่รับงานแบบยืดมาหลายวันติดแล้วแบบเพลียมาก เพราะมันเหมือนมันต้องใช้กำลังถ้าพูดเยอะแล้วเดี๋ยวเราไม่สวย ก็คือดูทรงอ่าตอนแรกที่ถามว่าอยากได้ทรงประมาณไหนเพราะว่าผมเรามายาวใช่ไหมคือถ้าเราทำผมยาวอะค่ะด้วยความที่ผมเราเป็นคนที่ฟูมากอ่ามันไม่ตอบโจทย์แล้วผมเนื้อผมเราอะบางนะแต่ฟูมันก็เลยดูเหมือนเยอะใช่ไหมอ่าแต่พอพี่ไล่ทรงให้ใจหายไหมตอนแรก
ชอบค่ะ แล้วก็ตกใจนิดนึงค่ะ <chuckles>
ตกใจนิดนึงเนาะเพราะ แต่คิดว่าเราทำทรงนี้แล้วน่ารักเข้ากับเราแล้วก็บวกกับที่เราบอกว่าอยากได้แบบถ้าอยากได้แบบลอนนิดนึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เป็นแบบทรงประมาณนี้เลย
เออ อืม
ใช้พวกโดฟพวกแพนทีนไปก่อนได้นะคะอย่าลืมนะหลีกเลี่ยงยาสระผมสูตรเย็นสูตรขจัดรังแคสระว่ายน้ำน้ำทะเลนะคะมัดผมโดนน้ำสระผมติดกิฟอะไรได้ปกติเลยนะคะ
ค่ะ
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะพี่แค่เป่าเนาะ
<chuckles> ชอบค่ะสวยดี
แล้วแบบลอนเด้งและนุ่มมาก
อืมขอบคุณ